สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ทางช่อง THTTV Today จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ สิบ เมืองที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในโลก ประชากรเยอะสุด แต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ จากการรายงานผลของ World Population Review ข้อมูลปี สองพันสิบเก้า นะครับ มีประชากรทั้งโลกอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบสี่ล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบสาม คน ประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกอันดับที่หนึ่งก็คือประเทศจีน มีประชากร หนึ่งพันห้าร้อยสิบสองล้านเก้าแสนห้าหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ด คน อันดับที่สองคือประเทศอินเดีย มีประชากร หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเก้าล้านสามแสนห้าหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด คน และประเทศที่สามคือประเทศสหรัฐอเมริกา มีประชากร สามร้อยยี่สิบแปดล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบเอ็ด คน แต่ทุกคนรู้หรือไม่ เมืองไหนในโลกมีประชากรมากที่สุด เรามาชมกันเลยครับ อันดับที่สิบ โอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น มีประชากร สิบเก้าล้านสองแสนสองหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบห้า คน โอซาก้า เป็นเมืองใหญ่อันดับที่สองของญี่ปุ่น ตั้งอยู่ในภูมิภาคคันไซ เป็นเมืองยอดนิยมของนักท่องเที่ยวไทย เนื่องจากมีอาหารอร่อย ผู้คนมีนิสัยคล้ายคนไทย มีสถานที่ท่องเที่ยวครบทุกรูปแบบ และยังเป็นจุดเชื่อมต่อในการเดินทางไปยังจังหวัดอื่นใกล้เคียง ได้อย่างสะดวกและรวดเร็วอีกด้วย ทั้งยังเป็นศูนย์กลางแห่งการค้าที่มีความสำคัญเทียบเท่าโตเกียวก็ว่าได้ ด้วยมีสำนักงานของบริษัทชั้นนำของญี่ปุ่น ตั้งอยู่อย่างถาวรมากมาย นอกจากนี้โอซาก้ายังเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมป๊อปและการช้อปปิ้งนั่นเอง อันดับที่เก้า ปักกิ่ง ประเทศจีน มีประชากร ยี่สิบล้านสามหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบห้า คน กรุงปักกิ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศจีน เป็นศูนย์กลางทั้งด้านการปกครอง เศรษฐกิจ การคมนาคม และวัฒนธรรมของประเทศ กรุงปักกิ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สามพัน ปี เป็นเมืองหลวงโบราณของจีน และเมื่อสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง หรือคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า รัฐบาลพรรคคอมมิวนิสต์จีน ก็ได้เลือกปักกิ่งให้เป็นเมืองหลวงของประเทศ ในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมา ปักกิ่งถูกยกสถานะเป็นเมืองสำคัญระดับโลก เป็นศูนย์กลางทางการปกครองการค้า การลงทุนที่สำคัญที่สุดของประเทศจีน อันดับที่ แปด มุมไบ ประเทศอินเดีย มีประชากร ยี่สิบล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันหกสิบสี่ คน มุมไบเป็นอีกหนึ่งเมืองของอินเดียที่หลายๆคนคุ้นหู บางก็รู้จักในชื่อบอมเบย์ ซึ่งก็เป็นชื่อเก่าของมุมไบนั่นเอง มุมไบตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของประเทศอินเดีย เดิมเมืองนี้ชื่อว่าบอมเบย์ ด้วยความที่อยู่ติดชายฝั่งทะเลอาหรับ จึงทำให้เป็นเมืองท่าที่สำคัญอย่างยาวนาน จนในปัจจุบันก็ยังนับว่าเป็นเมืองเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดของอินเดีย เป็นที่ตั้งของตลาดหุ้นอินเดีย และเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมบันเทิงที่คนทั่วโลกรู้จักกันในชื่อบอลลีวูด อันดับที่ เจ็ด ธากา ประเทศบังกลาเทศ มีประชากร ยี่สิบล้านสองแสนแปดหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบห้า คน ธากาเป็นเมืองหลวงของประเทศบังกลาเทศ ตั้งอยู่บนแม่น้ำบุรีคงคา เป็นศูนย์กลางทางอุตสาหกรรม การค้าและการปกครองของบังกลาเทศ เป็นเมืองค้า ข้าวสาร เมล็ดพืชให้น้ำมัน น้ำตาล และชา อุตสาหกรรมในเมืองรวมถึงสิ่งทอ และผลิตภัณฑ์ต่างๆอีกมากมาย เป็นเมืองหนาแน่นที่มีเสน่ห์ มีถนนที่เป็นเอกลักษณ์ มีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ มีสายน้ำที่เป็นเอกลักษณ์ และมีผู้คนที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งทั้งหมดนี้ที่ทำให้เป็นกรุงธากาอย่างในทุกวันนี้นะครับ อันดับที่ หก ไคโร ประเทศอียิปต์ มีประชากร ยี่สิบล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบห้า คน สำหรับกรุงไคโร จะตั้งอยู่ริมแม่น้ำไนล์ ที่ไคโรนั้นจะมีประชากรกว่า ยี่สิบ ล้านคน ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในทวีปแอฟริกา ซึ่งชื่อเมืองไคโรในภาษาอาหรับจะมีความหมายว่าชัยชนะ ซึ่งเชื่อกันว่าที่นี่เกิดจากการมองเห็นดาวอังคารในช่วงที่สร้างเมือง และดาวอังคารเปรียบเสมือนสัญลักษณ์การทำลายล้าง นอกจากนั้นไคโรยังเป็นเมืองที่รบชนะทุกกองทัพอย่างเช่น กองทัพมองโก กองทัพครูเสด และกองทัพออสโตมัน อันดับที่ ห้า เม็กซิโกซิตี้ ประเทศเม็กซิโก มีประชากร ยี่สิบเอ็ดล้านหกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปด คน เม็กซิโกซิตี้ หนึ่งในมหานครขนาดมหึมาแห่งซีกโลกตะวันตก หนึ่งในเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในโลก โดดเด่นด้วยความสวยสง่าหรูหราโอ่อ่าด้วยศิลปะบาโรก ในแบบเดียวกับเมืองยุโรป แต่งแต้มเพิ่มเติมด้วยสีสันสดใสสะดุดตา ผสมผสานกับศิลปะดั้งเดิม ทำให้เม็กซิโกซิตี้มีเอกลักษณ์และเสน่ห์ทางวัฒนธรรมเฉพาะตัวในแบบที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร พร้อมด้วยประสบการณ์แปลกใหม่น่าสัมผัสที่มีเพียงเม็กซิโกซิตี้เท่านั้นที่มอบให้คุณได้ อันดับที่สี่ เซาเปาโล ประเทศบราซิล มีประชากร ยี่สิบเอ็ดล้านแปดแสนสี่หมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ด คน เซาเปาโล เป็นเมืองหลวงของรัฐเซาเปาลู ประเทศบราซิล เมืองนี้เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ และใหญ่เป็นอันดับที่สี่ของโลกตามจำนวนประชากร ตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของบราซิล นอกจากนี้ยังเป็นเมืองที่มีความมั่งคั่งที่สุดในประเทศ ชื่อเซาเปาลูเป็นภาษาโปรตุเกส มีความหมายว่านักบุญพอล เซาเปาลูมีเนื้อที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตารางกิโลเมตร เมืองนี้เป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในบราซิล ทวีปอเมริกาใต้และซีกโลกใต้นะครับ อันดับที่สาม เซี่ยงไฮ้ ประเทศจีน มีประชากร ยี่สิบหกล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่ คน เซี่ยงไฮ้หรือชังไห่ เป็นหนึ่งในสี่เทศบาลนครสาธารณรัฐประชาชนจีน ตั้งอยู่บริเวณทางใต้ของปากแม่น้ำแยงซี มีประชากรกว่า ยี่สิบหก ล้านคน ทำให้เป็นเขตเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในประเทศจีน และเป็นนครที่มีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับที่สามของโลก เซี่ยงไฮ้เป็นศูนย์กลางระดับโลกทางด้านการเงิน นวัตกรรม และการขนส่ง โดยท่าเรือเซี่ยงไฮ้เป็นท่าเรือที่มีจำนวนเรือคับคั่งที่สุดในโลกนะครับ อันดับที่สอง เดลี ประเทศอินเดีย มีประชากร ยี่สิบเก้าล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน เดลี หรือชื่ออย่างเป็นทางการ ดินแดนเมืองหลวงแห่งชาติเดลี ย่อว่า เอ็น ซี ที เป็นนครและดินแดนสหภาพของประเทศอินเดีย ประกอบด้วยนิวเดลี เมืองหลวงของประเทศอินเดีย ครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ตารางกิโลเมตร หรือ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ตารางไมล์ ส่วนเขตเมืองของเดลีในปัจจุบัน ถือว่าได้ขยายตัวออกจากอาณาเขตของ เอ็น ซี ที เอง และรวมปริมณฑลโดยรอบ ถือเป็นเขตเมืองที่ประชากรสูงที่สุดในโลกเป็นอันดับที่สองตามที่ระบุโดยสหประชาชาติ อันดับที่หนึ่ง โตเกียว ประเทศญี่ปุ่น มีประชากร สามสิบเจ็ดล้านสี่แสนสามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คน โตเกียวหรือชื่ออย่างเป็นทางการว่า มหานครโตเกียว หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคือ เอโดะ เป็นเมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่น มีระบบการปกครองแบบพิเศษซึ่งรวมการปกครองในรูปแบบจังหวัดและเมืองไว้ด้วยกัน ทั้งนี้เขตอภิมหานครโตเกียวจัดว่าเป็นเขตเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยรวมเขตปริมณฑลแล้วมีประชากรอาศัยอยู่กว่า สามสิบเจ็ด ล้านคน ถือเป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในโลกเมืองหนึ่ง โตเกียวตั้งอยู่บริเวณภูมิภาคคันโตของญี่ปุ่น คำว่าโตเกียวหมายถึงนครหลวงตะวันออก ในโตเกียวยังเป็นที่ตั้งของพระราชวังหลวงของสมเด็จพระจักรพรรดิ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ ส่วนตัวแอดเองชอบโอซาก้ามากครับ คุณผู้ชมชอบเมืองไหนบอกกันในใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของทางช่องเราด้วย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ทางช่องของเราด้วย ขอบคุณครับ